สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ MGspace Channel วันนี้เราอยู่กับเกม Last Island of Survival เป็นเกมเอาชีวิตรอดในโลกที่โหดร้าย โดยการเอาชีวิตรอดของเราจะเจอทั้งสัตว์ประหลาด ฝูงซอมบี้ และทหารสุดฮารุโหด แต่ที่น่ากลัวที่สุดก็คือคน player ที่เล่นด้วยกันนี่เอง สิ่งแรกที่เราต้องทำเราจะต้องทำภารกิจคู่มือการเอาชีวิตรอดให้ครบก่อน หลังจากที่เราปลดล็อกเรียบร้อยแล้ว เราจะสามารถมีอาวุธยุทโธปกรณ์ที่จะสามารถสู้รบอยู่รอดในโลกที่โหดร้ายได้ เดี๋ยวเริ่มต้นเราจะต้องทำภารกิจการเอาตัวรอดก่อน โดยเรามาดูภารกิจแรกก็คือภารกิจการสอนเอาชีวิตรอดในบทที่ 1 ในบทที่ 1 ที่เราต้องทำคือการติดตั้งขวานหิน ซึ่งผมติดตั้งไปแล้ว โดยการติดตั้งขวานหินก็เพียงแค่เรากดที่ตัวขวานที่ด้านล่างให้มันถือขวาน แค่นี้ก็จะสำเร็จแล้วสำหรับการติดตั้งขวานหิน ต่อมาก็คือภารกิจตัดต้นไม้ 5 ต้น เราจะสังเกตว่ารู้ได้ไงว่าตัดต้นไม้ 5 ต้น ให้เราดูที่หัวมุมด้านซ้ายบนของหน้าจอ เราจะพบว่าจะมีภารกิจ เดี๋ยวผมเริ่มตัดต้นไม้ก่อนเลย จะบอกก่อนว่าด้วยความที่เป็นแค่ขวานหินอ่ะ มันจะช้าหน่อย หลังจากที่เราอัปเกรดเป็นขวานชนิดอื่น อย่างเช่นขวานเหล็ก ขวานตัดไม้อย่างเงี้ย มันจะทำให้เราได้ตัวจำนวนไม้ที่มากกว่า และต้นไม้เราจะโค่นได้ไวขึ้น เดี๋ยวผมรีบตัดก่อนเลย นี่แน่นี่แน่ ต้นไม้น้อย หลังจากที่เราตัดต้นไม้ครบ 5 ต้นแล้ว quest ถัดไปก็จะขึ้นมาก็คือการสร้างฐาน 4 ฐานและสร้างผนังทั้งหมด 7 ผนัง ผมพยายามสร้างให้ใกล้วัตถุดิบก็คือ ตรงนี้มันจะมีถนนเส้นหนึ่งที่ลาดยาวเงี้ย บนถนนเนี่ยจะมีถังน้ำมันเยอะแยะไปหมด โดยถังน้ำมันก็จะมีสีที่แตกต่างกัน แล้วการ drop ของของแต่ละถังน้ำมันก็จะแตกต่างกัน เดี๋ยวเรามาเริ่มสร้างฐานดีกว่า ขั้นแรกให้กดที่ตัวประแจหรือค้อนที่เป็นไขว้กันที่อยู่ทางด้านล่าง จริงๆเพิ่งเริ่มต้นอ่ะมันจะสอนเลยว่าให้กดตรงไหนบ้าง พอเรากดที่ฐาน แล้วก็มาเลือกฐานอีกทีหนึ่ง แต่ว่าในการสร้างฐานที่พื้นเนี่ยจะต้องเป็นฐานแบบนี้โดยเราจะต้องหาจุดที่มันเหมาะสม อย่างเช่น เราเลื่อนไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะเจอพื้นที่ที่เป็นสีน้ำเงิน เอ๊ะไม่สร้างไม่ได้ เมื่ออาคารเป็นสีน้ำเงินเราจะสามารถกดสร้างฐานได้ เราจะสร้างฐานทั้งหมด4ฐาน 1 2 3 4 นี่เราสร้างทั้งหมด4ฐานละ ต่อมาเราสร้างกำแพงทั้งหมด7กำแพง เดี๋ยวมันจะไม่พอ 7กำแพงนะ เราไปที่กำแพงเราเลือกผนัง
1 2 3 4 5 6 7นี่ไม่เลย8
หลังจากนั้นก็จะสร้างประตูเดี่ยว ประตูเดี่ยวให้เรากดที่ประตูแล้วก็เลือกประตูเดี่ยว แล้วก็วาง นี่คือเราสร้างประตูเรียบร้อยแล้ว ถัดมาเราจะต้องสร้างเพดาน เราก็กดที่เพดานแล้วก็สร้างเพดานขึ้นมา เพดานจะต้องสร้างทั้งหมด 4 อัน เดี๋ยวผมสร้าง 4 อันก่อน เดี๋ยวบ้านค่อยไปดัดแปลงแก้ไขตอนหลัง เราได้ถุงนอนมา ถุงนอนเนี่ยมีความสามารถพิเศษก็คือเมื่อเราตายแล้วเราจะฟื้นคืนชีพมาที่ถุงนอนนี้ แต่ว่าเวลาเราตายเนี่ยของทุกอย่างที่อยู่ในตัวเรา เราจะ drop หมดเลย
Nope.
ดังนั้นให้เรารีบไปเก็บของกันดีกว่า ถ้าของของนั้นมันจำเป็นจริงๆ แต่ถ้าไม่เสียดายก็ทิ้งไปก็ได้ โอเค เรากดที่เครื่องหมายบวก แล้วก็กดที่ถุงนอน เราสังเกตว่าถ้าไม่ว่าจะเป็นของอะไรก็ตาม ถ้าเป็นสีฟ้าคือวางได้ แต่ถ้าเป็นสีแดงจะวางไม่ได้ เราวางถุงนอนเรียบร้อย เราได้ตู้อาณาเขต ตู้อาณาเขตเนี่ยเป็นตู้ที่ไว้สำหรับในการเหมือนซ่อมแซมบ้าน พัฒนาบ้าน ทำให้บ้านเราแข็งแกร่งขึ้น ถ้าเกิดมีศัตรูมาบุกอ่ะ แล้วทำลายตู้อาณาเขตบ้านเราก็จะพังเลย มันเหมือนเป็นแกนหลักของบ้านเลย เราวางตู้อาณาเขตตรงนี้ หลังจากนั้นเขาบอกว่าให้เพิ่มวัตถุดิบในตู้อาณาเขต โอเค ให้เรากดใช้ปุ๊บ เรามีไม้อยู่ เราก็เพิ่มไปเรียบร้อย เราจะได้ไม้กลับมา 30 อัน แล้วก็รหัสล็อก quest ต่อไปก็คือให้ตั้งรหัสล็อกของประตู โดยรหัสล็อกตอนนี้เราได้มา 2 อัน เดี๋ยวสังเกตว่า 2 อันนี้ก็คือใส่ได้ 2 ประตู อย่างละประตูเท่านั้นนะ เราก็กดติดตั้งรหัสล็อก หลังจากนั้นรหัสล็อกเราก็จะตั้งเป็นรหัสอะไรก็ได้ที่เราอยากจะตั้ง ผมตั้งเป็น 5566 เรียบร้อย ถัดมาเราจะได้โต๊ะช่างระดับล่าง โดยโต๊ะช่างระดับล่างเนี่ยจะเอามีไว้สำหรับคราฟของ ถ้าเราคราฟของปกติมันก็จะคราฟได้บางอย่าง แต่บางอย่างมันจะมีเงื่อนไข ยกตัวอย่าง เช่น ดินปืนเนี่ย เขาบอกว่าร้องขอการผลิตต้องผลิตถัดจากตามโต๊ะช่าง โอเค ถือว่าผมเรียกว่าโต๊ะช่างละกัน ก็คือถ้าไปนอกเหนือจากพื้นที่ใกล้โต๊ะช่าง เราจะไม่สามารถผลิตอุปกรณ์อะไรต่างๆได้ ต้องมาแถวโต๊ะช่างเท่านั้น โดยโต๊ะช่างเนี่ย เดี๋ยวผมวางโต๊ะช่างก่อน เรียบร้อย เราได้ลูกแปลนลูกโม่ เดี๋ยวแปลนลูกโม่ค่อยว่ากันอีกที เดี๋ยวมาดูโต๊ะช่าง โดยโต๊ะช่างเนี่ยเราจะมีการอัปเกรดได้ อัปเกรดโต๊ะช่างระดับล่างเป็นโต๊ะช่างระดับกลาง พอเราอัปเดตโต๊ะช่างระดับกลางเสร็จ เราจะสามารถอัปเดตเป็นโต๊ะช่างระดับสูง โอเค โต๊ะช่างนี่คือมีคุณสมบัติ นอกจาก craft ก็คือซ่อมอาวุธ สมมติว่าอาวุธเราเนี่ย สมรรถภาพเริ่มแย่ละ โดยแถบสีเขียวเนี่ยจะเป็นตัวบ่งบอกสมรรถภาพ พอคลิกที่อาวุธเราจะรู้ว่าอาวุธเนี่ยจะต้องใช้วัตถุดิบอะไรบ้าง อย่างขวานหินเนี่ย ขวานหินจะใช้ไม้ 120 อะไหล่ 1 แล้วก็หิน 60 ซึ่งพวกนี้เราสามารถหาได้ตามแมป พอเราอัปเกรดไปเราจะสามารถ craft ของที่สูงขึ้น ยกตัวอย่างอย่างของที่แบบชัดเจนที่สุดก็คือยานพาหนะ ยกตัวอย่างมอเตอร์ไซค์เนี่ย ก็คือต้องโต๊ะช่างระดับสูงเท่านั้น เสร็จแล้วภารกิจต่อไปที่เราจะเห็นว่าเรียนรู้แบบแปลนลูกโม่เมื่อกี้เราได้แบบแปลนลูกโม่แล้ว เรากดที่แบบแปลนเสร็จแล้วก็กดใช้ เราก็จะได้วัตถุดิบสำหรับแบบแปลนลูกโม่มาอันนี้มีคุณได้เรียนรู้สูตรใหม่แล้ว แปลนลูกโม่ไปผลิตเลย โอเค เราไปที่ผลิต หลังจากนั้นเราจะเห็นว่ามันจะมีระยะเวลาในการผลิตก็คือ 15 วินาที อันนี้เราผลิตเท่าไหร่ก็ได้ แต่ว่ายิ่งผลิตเยอะวัตถุดิบที่ใช้ก็จะเยอะตาม เดี๋ยวผมเริ่มผลิตเลย 15 วินาที โอเค ตอนนี้เราผลิต ลูกโม่มาแล้ว ลูกโม่เนี่ยมีกระสุนทั้งหมด 5 นัด เราสามารถคราฟกระสุนได้นะ โอเค quest ถัดไปก็คือผลิตเสื้อผ้าฝ้าย เราไปที่ผลิตแล้วก็ไปเลือกที่เสื้อผ้าเนาะพื้นฐาน แล้วก็กดผลิต เหมือนจะต้องผลิตทั้งเสื้อทั้งกางเกงเลย งั้นเราผลิตพร้อมกันไปเลยเพื่อไม่ให้เสียเวลา โอเค หลังจากที่เราผลิตแล้ว เดี๋ยวรอกางเกงแป๊บนึงนะ อ้าว กางเกงเรียบร้อยแล้ว เขาบอกว่าให้ติดตั้งปืนลูกโม่ทั่วไป การติดตั้งก็คือเหมือนที่ขวานหินอะเราแตะที่ปืนลูกโม่ ให้ตัวละครหยิบขึ้นมา นี่คือการติดตั้งเรียบร้อย และต่อมาก็คือติดตั้งเสื้อผ้าฝ้าย ติดตั้งกางเกงขายาวผ้าฝ้าย โอเค เมื่อกี้ที่เราคราฟมาเนี่ย เสื้อผ้าฝ้ายเนี่ย เรากดปุ๊บ แล้วเรากดอุปกรณ์ ก็จะเป็นการติดตั้งให้กับตัวละคร กางเกง ผ้าฝ้าย ติดตั้งเลย เรียบร้อย อ้าว เราได้แท่งไม้มา แท่งไม้นี่เหมือนก็คือไม้สเปนบอลเนี่ยแหละ ภารกิจการเอาชีวิตรอดสำหรับบทแรกก็จบกันไปแล้ว โดยเมื่อเรากดไปที่ภารกิจเนี่ยจะมีรางวัลพิเศษเป็นเครื่องกระตุ้นหัวใจ คือเมื่อเราดาวแล้วอะเหมือนเราตายเราสามารถกดปุ๊บแล้วเราฟื้นเลย แต่การฟื้นเนี่ยจะบอกว่าของก็จะไปกองที่พื้น ดังนั้นเราก็ต้องรีบเก็บของก่อน ในสถานการณ์ที่คับขันที่เราต่อสู้กับศัตรูเนี่ย พอเรากดช่วยชีวิตปุ๊บเราก็ต้องรีบเก็บของเร็วๆๆๆๆๆแต่ถ้าหยิบของไม่ทันเราก็จะดาวลงไปเรื่อยๆ เราจะล้มเหมือนเกมพวก PUBG หรือเกมที่ Free Fire อะ ที่เวลาล้มเราก็จะคลานไปเรื่อยๆ แต่ว่าถ้าเราโดนซ้ำก็คือเราตายเลย ดังนั้นเราก็ต้องรีบ แล้วก็มีเพื่อนเล่นด้วยยิ่งดีกับเกมนี้ เดี๋ยวเรารับเครื่องกระตุ้นหัวใจก่อนเลย เรียบร้อย เราไม่กลัวละ เราล้มครั้งหนึ่งเราก็ฟื้นคืนชีพได้ สิ่งหนึ่งที่สำคัญนึงเราจะเห็นหลอด status เนี่ย เราพยายามให้มันเต็มตลอดเวลา โดยเลือดเนี่ยจะขยายหลอดเมื่อเราอัพเวลไปเรื่อยๆ แล้วก็จบกันไปแล้วกับเกม Last Island of Survival ในบทที่ 1 เดี๋ยวเราจะมาต่อกันบทที่ 2 ในคลิปหน้า การเริ่มต้นการเอาชีวิตรอด สำหรับวันนี้ MGspace ขอตัวลาไปก่อน เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย